คำว่า he is to blame เนี่ยแปลว่าเขาถูกกล่าวโทษหรือเขาทำผิดแน่ๆกันแน่เฉลยนะฮะ มันแปลว่าเขาอะควรถูกตำหนินะ เขาเป็นต้นเหตุของปัญหา แต่ไม่ได้แปลว่าเขาต้องผิดแน่ๆนะ มันไม่ถึงกับกล่าวหาแบบรุนแรงขนาดนั้น เขาต้องโดนตำหนิ โดนด่า โดนว่า หรือเป็นต้นเหตุของปัญหา ผิดจริงหรือเปล่า ผิดเลวร้ายแค่ไหน อันนั้นคนละเรื่องละ ใช้กับคนหรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้ เช่นเราบอกว่า the rain is to blame for the delay แปลว่าอะไร ฝนน่ะเป็นต้นเหตุนะ ที่ทำให้มันมีความล่าช้าเกิดขึ้นน่ะ ฉันเอารายงานไปส่งไม่ทันเลยเนี่ย หรือบอกว่า poor planning is to blame for the budget overrun แปลว่าการวางแผนที่แย่เป็นสาเหตุทำให้งบมันเกินอ่ะ หรือ she is to blame for the confusion เธออะเป็นต้นเหตุของความสับสนนะเนี่ย แต่จริงๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ สรุปนะฮะ แปลว่าเป็นต้นเหตุ เป็นสาเหตุ ออกแนวควรถูกตำหนิอะไรแบบเนี้ยอ่ะ test อีกรอบหนึ่งเขาบอกว่า she is to blame for the confusion KruBird ถาม confusion แปลว่าอะไร ความสับสนนะ เธอเป็นต้นเหตุของความสับสน หรือเธอผิดแน่ๆจำเป็นไหมว่าต้องผิดแน่ ไม่จำเป็น แต่เป็นต้นเหตุของความสับสนแน่นอน อย่างน้อยเราคิดแบบนั้น นั้นตอบ B นะ อันนี้แค่วัดความเข้าใจนะฮะ ทีนี้ test นะฮะ เฉลยพรุ่งนี้ในคอมเมนต์นะ พิมพ์บอกมานะ no one is to blame มันสื่อว่าอะไร ไม่มีใครอ่ะต้องรับผิดชอบเลย หรือทุกคนผิดหมดเลย พิมพ์บอกมาเฉลยในคอมเมนต์ ข้อนี้ดูผ่านๆก็งงเหมือนกัน